ยังมีใครมาเลย ยังไม่มีใครมานะครับ ตอนนี้ เช้าจัด
<laughs> อากาศหนาวนะครับ
อากาศหนาว
ต้องไปโกนหนวดตัดผม
อืม นี่ไงใส่หมวก I love uganda
ไอ้ยามีปืนอยู่ที่ไหนอันเนอร์ใส่ละ
<chuckles> ขายก็หมวก
เท่ขายสำหรับให้ เอฟ ซี นะครับ หมวกนี้
ไม่มันแต่มันแบบแพงนะถ้าได้ก่อนมันร้อยหนึ่ง
อร่อย ของฝากนะครับ
เบรกฟาสต์นานมากครับผมไลฟ์รอเบรกฟาสต์สั่งตั้งแต่เจ็ดโมงตอนนี้จะแปดโมงยังไม่ได้ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการทำมีไข่ดาวไข่เจียวครับในนั้น แล้วก็มีแค่ขนมปังแล้วก็แป้งอะไรก็ไม่รู้
<laughs>
<chuckles> สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณณรงค์ เฮ้ยเขามา
พี่ณรงค์นี่
พี่ณรงค์เฮ้ยเขาตอนเช้าก็มีคนตื่น
<laughs> เฮ้ยที่ไทยมันนี่แล้วเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สิบ ห่างกันไปสี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงสิบเอ็ดสิบเอ็ดโมงแล้วครับสิบสองแล้วสิบสองจะเที่ยงแล้วใช่ไหมครับ
ครับ อืม ตอนนี้ทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับ ตื่นตั้งนานแล้วครับ
<laughs> น่าจะกินข้าวเที่ยงใช่ไหมครับมื้อเที่ยง
<laughs> มื้อเที่ยง
ตอนนี้พวกเรากำลัง
อืม
อากาศหนาวๆอยู่เลยครับ
ฝนตกทั้งคืนครับเมื่อคืน
กำลังรอเบรคฟาสต์ครับ
อ๋อทานข้าวเที่ยงครับผม ทานเยอะๆนะครับ ไปเที่ยวไหนบ้างวันนี้จะกลับแล้วครับ
<laughs> วันนี้กลับแล้วครับ มาอยู่เจ็ดวันแล้วครับ
<laughs> วันนี้ได้เจ็ดวัน
อ๋อขอบคุณครับสัญญาณโชว์
อ๋อ สวัสดีครับพี่ปุ๊ก หยุดพักผ่อน อ๋อ หยุดพักผ่อนเจ้า
อืม
ขอบคุณครับ
พี่มดทานข้าวยัง
สวัสดีครับ พี่สมร สวัสดีครับ พักโรงแรมไหน พักโรงแรมกอริลลาเกสต์เฮาส์ครับ มันมีเมนูนึงอ่ะที่ผมมาแล้วผมจะมาสั่งอ่ะ เออ มัน มัน มันดูตลกมากเลยก็คือมันมีคำว่าไอ้กอริลลาชิป ผมก็ตกใจว่ามันเป็นเนื้อกอริลลาหรือเปล่า
เออ
<laughs> แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่เนื้อกอริลลาครับ ไอ้เมนูกอริลลาชิปอะมันเป็นเฟรนช์ฟราย <laughs> ผมคิดว่าเอาเนื้อกอริลลามาทำผมตกใจเลย
<laughs>
หนาวครับผม
เหมือนหนาวเลยครับ
หนาวจริงๆ หนาวนิดนึงอากาศเย็นครับ
ดูเนาะ เดี๋ยวพาไปดูให้ดูบรรยากาศอากาศครับ ตอนนี้อยู่เจ็ดวันก็อากาศฝนตกทั้งวันครับทุกวัน ตอนเช้าฝนจะตกครับ แล้วก็ตอนบ่ายๆก็แดดก็จะออก แต่ตอนเย็นก็ก็ กว่ามันจะมืดก็สองทุ่มอะครับแดดจะหมดไปสองทุ่มตอนเช้าอย่างนี้แดดยังไม่ค่อยมี นี่ครับเป็นบ้าน เกสต์เฮาส์เป็นดินครับ เย็นมากข้างในไม่มีแอร์ อ่าตอนนี้อยู่ที่ประเทศ uganda ครับ อยู่กันดา นี่หนาวครับอากาศหนาว นี่เราออกมาเช้าครับ ยังไม่มีใครมาปกติก็คนจะ เขาก็จะมาทานเบรคฟาสต์กัน สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับ สวัสดีจาก เอฟ ซี เชียงใหม่นี่ครับพี่มดพี่มดเชียงใหม่
อยู่เชียงใหม่ครับผม <laughs> แต่ไม่ใช่คนเชียงใหม่ครับนี่อากาศอยู่เชียงใหม่
เห็นแต่ ซ้อนมอเตอร์ไซค์เฉียวไปเฉียวมา ใช่ครับซ้อนมอเตอร์ไซค์เขาเรียกว่าโบด้าครับ
อ๋อโบด้าอืม
อืม หัวเข่าจะหาย
กระแทกไปแล้ว <laughs> ของนะครับไม่ใช่เข่าของของที่ถือมากระแทกไปแล้ว Good morning ครับพี่ สีดาสวัสดีครับ
สวีเดน
สวีเดน
วันที่เจ็ดโอ้ใช่แล้ววันนี้วันที่เจ็ดครับ
อืมใช่ครับอยู่ใกล้ทะเลสาบวิกตอเรียครับอยู่ใกล้ทะเลสาบวิกตอเรียไม่ห่างกันเท่าไหร่ประมาณ สักสองกิโลครับ ทะเลสาบวิกตอเรียปลา ปลาเยอะมาก ฮะ
You was fried or Spanish?
Uh, I'm omelette.
Okay.
Thank you.
Hey, omelette.
Can I have a ketchup please?
Yes.
นี่ breakfast อาหารเช้า ใช้เวลาการทำหนึ่งชั่วโมงเต็มๆครับมีแค่นี้แหละครับแต่ผมสั่งแต่เจ็ดโมงครับตั้งแต่ครัวเปิด
นี่นี่
<laughs> ใช่
มีแพนเค้กแล้วก็ไข่ มีไข่แพนเค้ก
ใช้เวลาทำหนึ่งชั่วโมง
ใช่แพนเค้ก
นี่มีอะไรนะ
ไซรัป
ไซรั่ม
แพนเค้กไซรัปครับนี่
ไซรัป
ขอชิม
โอ้ย อ่ะ <laughs> เอาไปคุย
สวัสดีครับพี่จันเพน พี่วีรวัฒน์สวัสดีครับพี่อยู่ใกล้วิกตอเรียครับ ถ้าเดินถนนลงไปก็จะเป็น อันนี้เป็นท่าเรือ แต่ไม่ใช่ที่เป็นหาดทรายนะครับ หาดทรายจะอยู่อีกที่หนึ่ง หาดทรายจะอยู่ฝั่งอีกถนนหนึ่งครับ ไปเมื่อวานก็ดีมากครับเหมือนทะเลเลย มีลมแรงๆ มีลมมีชายหาด ขอให้ของผมเลือกพักอยู่ที่เจ็ดวันครับ ขอให้พักก็อะไรนะหกเดือนพักสิบห้าวัน หกเดือนพักสิบห้าวันครับ ใช่ไหมหกเดือนพักสิบห้า
สามสิบเนี่ยเป็นเดือนนะ
เออนั่นปีหนึ่งปีหนึ่ง
อ๋อปีหนึ่งอ๋อ
ปีหนึ่งจะสามสิบหกเดือนสิบห้าวันครับ
อืม
แต่ผมเลือกพักเจ็ดวันพอก่อนเดี๋ยวไปที่อื่นต่อ เดี๋ยวไปพักที่ลุมเบกครับ
เดี๋ยวเขาหาว่าหนีเข้าเวรไม่ใช่
ทานหมดไหมเนี่ย โอ้โห นี่ครับปังใช่ครับมากินด้วยกันครับมาไกลกันครับ
อืม
คุณปุ๊กเรียกแอนนะคะ อ๋อกำแพงสูงมาก เกตเฮาส์นี่ เขาว่าที่นี่มีขโมยครับ ขโมยเยอะ
ครับรปภถืออาก้าเดินตรวจ
เออ
ตานะ
กลางคืนจะมี
นึกว่าค่ายทหาร
ใช่ กลางคืนจะมีรปภมาเดินครับ ถืออากาด้วย มาตรวจเวร กลางคืนเขาจะจ้างพวกการ์ดที่ที่ติดอาวุธครับ กองกำลังติดอาวุธ แต่ถ้ากลางวันก็จะเป็นธรรมดา กลางคืนจะติดอาวุธครับ นี่มีควันอยู่เลย แต่เมื่อวานไม่มีแพนเค้กวันนี้มีแพนเค้กครับ
มันต้องมีเด็กซีบีมาช่วย
<laughs> เมื่อวานไปจันปั่นจักรยานก็เด็กๆวิ่งตามเยอะมาก เล่นกับเด็กๆสนุกมาก
Tired.
อืม ต้องเรียกเซบี้มากินแล้วโอ้
Not yet really. But you have, you have coffee
Yes.
over there?
I
Ah, yeah.
อ๋อตอนอยู่ดาฟูได้แค่สามวันพี่วีรวัฒน์อยู่ดาฟู ไทยดาฟู
Ja, das wollte ich nur vorher geschickt, ich habe aber nicht gelesen. Payments, uh, insurance.
คิดถึงเซบี้เลยอ๋อครับคิดถึงครับพวกเราก็คิดถึง
แต่ แต่ผมแต่ผมชอบชุดเครื่องแบบของไทยดาฟูนะครับ เหมือนในซีรีส์เกาหลีเลย
อืมใช่ครับ <laughs>
<laughs> มานี่ใส่ชุดเขียวคนคิดว่าทำทำงานอยู่ที่ไทยอยู่เลยครับ <laughs>
อืม ไทยดาฟู
Okay.
ที่บ้านก็มีชุดครับพี่ชายพี่ชายก็ไปทาฟูมา
The hire shall pay the operator, blah, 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 blah. Payments can be made in Ugandan shilling
เป็นกองพันทหารราบครับตอนที่พี่ชายไป
Shilling as well?
You want shillings?
Yeah? Okay. How much will it be in shillings?
ตอนอยู่ซูดานใต้เป็นโควิดอ๋อไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนเลยใช่ไหมครับพี่เลยว่าครับ
How many days?
Um,
Uh, we have now the seventh, right? Seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen,
ข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวเหนียวหมูปิ้ง
fifteen, seventeen, eighteen, nineteen,
ไม่ได้กินเลยเนาะ
โอ้ไม่ได้กินเลย
เออหมูปิ้งแบบนุ่มๆเนี่ย
นี่กินแต่เนื้ออะไรไม่รู้สองสองพันชิลลิงอืมไม่เนื้อวัวก็เนื้อแพะเนี่ยมีสองอย่าง แล้วก็ไส้กรอกแป้ง
อืม สุดยอดแป้งแป้งจริงๆครับไส้กรอก มันไม่ย้อนแสง
Okay,
โอเคครับ
ไปแต่ในจูบ้าอ๋อครับ
You want ten shillings or in dollar?
จูบ้าตอนนี้ก็เจริญกว่าผัดก่อนๆเยอะนะครับ ว่าผัดพี่ๆผัดก่อนๆเขาสร้างไว้เยอะ <laughs> อินเทอร์เน็ตก็ มีให้เลือกหลากหลายมากขึ้นครับ
Sechs
ข้
Yeah. Two million
ดาฟูอยู่บอกร้อยยนต์ร้อยยนต์ที่หนึ่งแน่เลยอ๋อ ความที่ดาฟู ดาฟูพี่อยู่ร้อยยนต์ที่หนึ่งอืมกองร้อยนี่ไม่แน่ใจนะครับพี่วิรวัฒน์ครับ
Next, next Germany.
แต่พี่ชายผม อยู่ กองพันทหารราบเป็นในนามกองพันทหารราบครับ รุ่นสี่ครับ
Why, why we, we rent from it?
พี่ชายผมรุ่นสี่ครับสี่สี่สาม
Because we found it on the internet. Yeah, I found like Google, Google, and then uh, several like five different companies and right and
นามสกุลวงใหญ่ครับ
we, we choose Philips.
สี่สี่สาม
Uh,
Thanks
price was okay.
เฮ้ย
Okay, I, we had cheaper ones as well.
Thank you.
And, and uh,
อันนี้น้ำอะไรนะ
uh,
น้ำอะไรอ่ะมะละกอผสมกับสับปะรด
<laughs> เขาปั่นแล้วเขาใช้มืออย่างนี้
he answered quickly in time, and everything was, was so far okay.
อืม
Yeah.
นี่ครับเขาจะมาบีบบีบบีบอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรเราไม่เห็นเราจินตนาการไว้ก่อนว่าเขามี เครื่องไอ้นี่เครื่อง
So what have we have? Okay,
คั้น
hire or okay, this is here, sub um, I person, but both of us can drive. We, we both have international driver license, two drivers. We, we can photocopy now. Hmm? But you can take, take a photo of our of our.
อิ่มแล้ว
Yeah.
เฮ้ยขนมปังตัวกิน มั้งล่ะ
You, you can also send it because I, I
อืมเอา ไปปิ้งอ่ะ
อ๋อ
don't have um,
ได้เอาออกมา
Wi-Fi access, so I have Wi-Fi, but I have no no internet.
อยู่เมืองหนาวคิดถึงเมืองร้อนไหมเนาะโอ้โห มันคิดถึงครับคิดถึง
New phone, yeah, yeah.
แต่ตอนนี้ตอนเย็นมันก็ร้อนครับที่นี่นะ
Mm-hmm. I will send you via WhatsApp.
เมืองไทยน่าจะร้อนนะครับตอนนี้
ปรับเครื่องปิ้งขนมปังนานไปหน่อยครับ
เมษา
คือดำปีนะผมทีนี้
Here I don't have, um, I don't have.
เอาไปปิ้งใหม่ปะเอาอ่ะ
อืมมาเอาแล้วปอ <laughs> ไม่อยากกินแล้ว
ฮักโหเลยคือป๊อบเลยอ่ะ
<laughs> กรอบจัดเลยนี่
เชียงใหม่ร้อนมากเชียงใหม่มีฝุ่นเยอะไหมครับ
Also, also flat tire is shared cost.
คนละเก้าพี่ก็ไปกับทัพว่าสามอ๋อโอเคครับน่า
Oh yeah.
อืม
จะจะไปด้วยกันครับพี่วิว
This is okay. We can reject.
ใช่ครับทัพภาคสามเป็นหัวครับ
อืมอยากกิน
<laughs> นะครับทัพภาคสามเป็นหัวชุดเท่มากครับ ที่ไทยดาฟู ชุดพรางทะเลทราย เท่มาก จ้าบมากเลย
Yeah?
ผัดห้านี่ที่จะมานี่ก็คือพล
Yeah?
พลไหนพลหนึ่งใช่ไหมครับ รอหนึ่งหนึ่งมา
Then we call you. Uh, Philip. Philip, Philip. If, if, if you have any problems, because everything says you have to contact him first before,
มีพี่ๆ
always.
นะครับที่อยู่ในพี่วีรวัฒน์ก็ไปมาสองประเทศ ประเทศซูดานเหนือ ซูดานใต้
You need a, a photo of the passport?
ทำงานอยู่ประเทศเซาท์ซูดานนะครับซูดานใต้ ตอนนี้มาเที่ยวพักผ่อนครับมาลาพักผ่อนตามใช้ตามสิทธิ์นะครับ vacation ก็ลามาเจ็ดวันครับตอนนี้อยู่ประเทศ Uganda ก็ลาครบเจ็ดวันแล้ววันนี้กำลังจะกลับนะครับ
<laughs>
จบกันอวสานขนมปังปิ้ง
Uh,
กรอบ
license.
ที่โห
Okay.
ขนมปัง
Look at this.
อื
Ich habe mich aber noch nie gefragt.
ม อื
Ich weiß nicht, no.
ม เขามีปรับเวลาไม่ปรับ
ผมไปปรับไงสามนาทีปรับเลขสามมันน่าจะสามนาทีหรือสามวิตอนแรกไม่ได้ปรับเลยมันก็มันก็มันมันเหมือนไม่ได้ปิ้งอ่ะลองปรับเป็นเลขสามอ่ะ
เอาบอกไปวิ่งไหมบอก
ดำปีอืม
Ist too, too kompliziert.
อิ่มแล้ว
ไม่หมดผัดห้าพลพลสิบเอ็ดทั้งสองหมวดอ๋อใช่ใช่ครับน่าน่าจะใช่ของฉะฉะเชิงเทราใช่ไหมครับ
Äh,
Ja.
แถวนั้นพลรเก้านี่ไม่ได้มาเลยเสียดาย
ครับเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวกลับไปทานยามาลาเรียที่ค่ายครับกลับไปทานทันอยู่ครับ
เราพกมาไหม
อ่ะ
เราพกนะแต่ว่าอย่าลืมอยู่ในผู้เว้ย
เออหายมันหู <laughs> ผมก็จำได้เอามาอยู่ผมมาเผื่อเม็ดหนึ่งอ่ะ
อือหือ
หายแซบเหรอ
ไปละโดนด่าเลย
เออจำเรื่องของใช่ว่า
National overtaking in uh, National Truck, take care when driving in muddy areas and avoid passing
โอ้ยแปดโมงแล้ว
dirty leather.
จะไปเช็คอินแล้วครับ
เที่ยวกี่ประเทศครับ
Or something
เที่ยวหนึ่งประเทศครับ
so underbody.
แต่ไปสองเมืองเป็นเมืองกันปลาแล้วก็เมือง Entebbe ครับ
Mhm. Wollt ihr gleich doch mal
Ja, also das
กะว่าจะไปเมืองจินจาอีกแต่ไม่ทันแล้วครับเวลาหมดก่อน
die
จินจานี่จะเป็นการล่องแก่งล่องแพครับแล้วก็ดูกอริลลา
Ja, okay, aber aus Verstehung. Aber das ist nicht einmal oder?
Nein, nein, eh, aber dass man jetzt das jemand irgendwo oben hängt, das man sieht schon hängt und oder wie das ist. Driving time,
ไปเที่ยวไหน
I think it's a operation
อ๋อ งง อ๋ออ๋อ อันเซ็นนะ
language starting six A M. Yes,
กำลังตั้งใจอ่าน
วันรู้สงกรานต์ไปเล่นน้ำที่ข้าวสารไหมอ๋อ
อืม
โอ้ไปข้าวสารด้วย
ตอนนี้เดี๋ยวจะรอเช็คเอาท์ครับเดี๋ยวจะไปที่สนามบินนะครับตอนนี้กำลังจะกลับจูบาครับ
And by the way, it's uh,
เดี๋ยวไปช่วยพี่ๆเขาทำงานก่อนครับเข้าเวรก่อน
สวัสดีครับพี่ออมไปเที่ยวกันมาเจ็ดวันแล้วครับวันนี้ครบแล้วครับวันที่เจ็ดแล้วครับกำลังจะบินกลับแล้วครับ
Start destination
<laughs>
ขอกำลังใจหน่อยครับเพราะเดี๋ยวจะไปขึ้นเครื่องบินมันลำเล็กครับ
นั่งแค่สามสิบคนสี่สิบอะ
Ja, der destination
<laughs> อืมสามสิบสามสี่สิบสี่สิบคน
ไม่ต้องห่วงครับเครื่องบินเก่าคนขับใหม่
ตอนตอนเครื่องใกล้จะลงก็จะวิววิววู้
We are driving around.
เครื่องบินก็จะสั่นนะครับโครงเครงโครงเครง
You want to know the who has the itinerary? We don't know. We don't know.
ใช่แล้วครับกลับวันนี้ครับขอบพระคุณครับ
Uh, what, what's the usual destination here?
ได้ของฝากเยอะไหม
Jinja.
นี่จะเป็นแบบนี้ครับประเภทนี้ของฝาก
Jinja,
ได้มาเยอะเลยครับ
Mbarara,
ห้าพันชิลลิง
<laughs>
ประมาณอันละตกละอันละห้าสิบบาท
Mbale.
ขอให้เดินทางปลอดภัยครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับทุกคน
Ah, hire. You're the operator, right?
เดี๋ยวตอนนี้เขาขอไปเช็คเอาท์ก่อน
ใช่ไปเช็คเอาท์เดี๋ยวเขาจะเช็ค
เดี๋ยวจะสายแล้วครับ
เช็คห้องขออนุญาตไปก่อนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวต้องเขาไปจังเช็คห้องเดี๋ยวไปดูกับเขาด้วย <laughs> เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาปรับเยอะเดี๋ยวไม่มีตังค์กลับบ้านแล้ว
<laughs> เดี๋ยวครับ มีคนเอาสบู่ไปครับ
Um,
เดี๋ยวโดนปรับค่าสบู่
Äh, wir müssen immer, wir müssen immer den Operator, immer, wenn Sie kontaktieren, wir dürfen keinen, keinen äh, Mechaniker einfach so
การของครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ
okay.
kontaktieren, also außer wir sehen, außer wir checken es jetzt selber und der fährt dann weiter. Aber sonst immer.